เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม AK ครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Sword Art Online Variant Showdown นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึง ปัญหาของเกมนะครับผมในตอนนี้นะครับว่า มันเจออะไรบ้างนะครับผมอย่างที่ผมเจอเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Error Code 11013 Error Code 11014 และ Error Code 11015 นะครับผมในช่วง30 วันที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะมีบางคนที่เจอ Error Code นี้นะครับผมเป็นหนึ่งในคนที่เจอ Error Code นี้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ Error Code เนี้ยมันคืออะไรกันแน่นะครับผมจนกระทั่ง ตัว Twitter ของ Variant Showdown นะครับได้ออกมาบอกนะครับผมว่า Error Code นี้คืออะไรนะครับผมเขาก็บอกว่า จะไม่สามารถ ถ้าขึ้น Error Code นี้นะครับจะไม่สามารถใช้แอปได้นะครับเนื่องจากระบบความปลอดภัยของอุปกรณ์นะครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยเขาอยากจะให้ผู้เล่นทำการเข้าใจนะครับผมแล้วก็เพื่อให้ player ได้เล่นเกมอย่างมีความปลอดภัยมากที่สุดนะครับผมซึ่ง ถามว่าอุปกรณ์ไม่มีความปลอดภัยอย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นไป root เครื่องนะครับผมหรือในกรณีของผมเนี่ย เครื่องที่ผมเจอ Error Code นะครับ11015เนี่ยจะเป็น หัวเว่ย MatePad Pro นะครับผมตรงส่วนนี้อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า device หัวเว่ยอาจจะไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับผม แล้วของผมก็ไปลง Play Store มาเพิ่มไงก็อาจจะเล่นไม่ได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยในคอมเมนต์ก็มีคนพูดว่าโทรศัพท์เขาเนี่ยเป็นบางคนเป็น Note 20 นะครับก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าในอนาคตนะครับตัวผู้พัฒนาจะทำให้ device หลาย ๆ ตัวมันเล่นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้โดน root ไม่ได้อะไรมา แต่ก็เล่นไม่ได้นะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยสำหรับใครที่ติด Error Code นี้นะผมอยากจะแนะนำว่าให้ลองเล่นผ่าน Emulator ดูนะครับผมหรือถ้าไม่เล่นผ่าน Emulator ก็ลอง โทรศัพท์เครื่องอื่นนะครับผมซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างยากนะไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโทรศัพท์หลายเครื่องนะครับผมก็ใครที่เล่นไม่ได้ตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับผมใครติด Error Code นี้นะก็ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมแต่ก็ได้แต่ภาวนานะให้ผู้พัฒนาเขาอัปเดตให้มันเล่นได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคก็นี่เป็นการตอบปัญหาถึง Error Code นี้นะเผื่อใครที่เจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับผมจะได้ รับทราบไว้นะครับผมโอเค part นี้ขอมาสั้นๆนะครับผมแล้วเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของชิปในเกมแล้วนะครับผมโอเค ก็ part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนกันก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ โดยการสมัคร member นั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามี member tier ใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Deluxe Supporter นั่นเองนะครับ โดยสำหรับ tier ใหม่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามานะครับผมจะทำให้เพื่อนๆนั้นสามารถดูคลิปวิดีโอนะครับผมแบบ Exclusive ได้นะครับผมซึ่งบางวิดีโอนั้นเราจะเปิดเป็น Time Exclusive นะครับผมหรือบางวิดีโอนั้นจะล็อกถาวรให้สำหรับผู้ที่สมัคร Deluxe Member เลยนะครับผมก็ราคานะครับผมอยู่ที่ 100 บาทนะครับผมต่อเดือนนะฮะไม่จำเป็นต้องสมัครต่อเนื่องกัน 2-3 เดือนก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมก็จะปล่อยคอนเทนต์ออกมาเดือนละประมาณ 1-2 ครั้งนะครับผมซึ่งก็สามารถไปดูกันได้นะครับผมบางเดือนอาจจะปล่อยเป็นซีรีส์เต็มซีรีส์หนึ่งนะครับผมก็ค่อยไปดูตอนนั้นก็ได้ค่อยไปเติมตอนนั้นก็ได้นะครับผมแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้สมัครจะไม่ได้ดูนะ เพราะเราก็จะมีการเปิดพรีเมียมให้ทุกคนได้ดูกันพร้อมกันนะครับผมซึ่งผมก็จะเซตเวลาล่วงหน้าเอาไว้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะรับชมวิดีโอแบบพร้อมๆกันก็สามารถดูแบบ premiere ได้เลยนะครับผมหรือใครที่ดูไม่ทันจริงๆนะครับก็สามารถที่จะสมัคร member เพื่อดูย้อนหลังได้นั่นเองนะครับผม part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ